คอมใช่ไหม
เออหัวห้องเล่นนะคอม อ๋อ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ไม่กล้าดกแล้วเมื่อกี้ดกขาเพื่อไตหมดตี้
ก็โดดตรงที่มันไม่ค่อยมีคนลงบ้างสิอย่างน้อยก็ได้ฟาร์มกันนิดหน่อยก็ยังดีอะ
เมื่อกี้แค่จับมันเฉยๆอ่ะ ก็ตายละ
ส่วนมาก
ยังไม่ได้ยิงเลย
นี่เล่นที่คอม เป็นไอ้นั่นดีเป็นหัวตี้ดี
อืม
ถ้าไม่อยากแบบเจอพวกที่คอมอ่ะเป็นหัวตี้เดี๋ยวตาหน้าจะเอา
อืม
หัวห้องให้
ไม่ไม่คนนี้ ปกติคอมครับในคอม
อืม
เพื่อนเมื่อกี้สองคนในเล่นคอมใช่ไหม ตาเบอร์สี่ไป ไม่ เอาจริงอะตรงเนี้ย
อ๋อเอาตัวนั้นก็ลงเถอะถ้าคิดว่าเราพากันรอดเราก็รอด กันรอด
ทำไมตามผมอ่ะผมเพิ่งหัดเล่น
เฮ้ยใช่เหรอ
เพิ่งหัดเล่นนะเนี่ยผมพาไปตายเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
เขามาร์กหมายถึงว่าเราจะไปกองกันตรงนั้นมั้ง
ไม่เอาไม่เอาผมเพิ่งหัดเล่นผมจะลง ผมมาผมชอบลงน้ำอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อนว่ามีคนลงด้วยปะเนี่ย ไม่มีคน เออมี
แล้วก็ผมเพิ่งหัดเล่นไง
หนึ่งตัว
อีกแล้ว
มีหนึ่งตัว
อยู่ตรงไหนอะไร จะยิงมัน
อยู่ตรงนู้น
ปืนข้าอยู่ไหน
เอามือต่อยเลย
ไม่มีหรอ
ถ้าเมื่อกี้ถ้าเรามีเลือดนะยังไงมันก็ รอดอยู่แหละ นี่ไม่มีอะไรเลย
ก็หยิบปืนไม่เจอสักกระบอกเลยนะ
เนี่ยปืนอ่ะเอาลูกซองไหมล่ะ
คนละคนละ
I got supplies. I got supplies.
ปืนนี่ดีกว่า
Marked a location. Marked a location.
คูณสี่เหรอ เรามีแล้ว เมื่อกี้
ใช่ อืม
Marked a location.
แต่ว่าคน
Marked a location. Marked a location.
รอด เห็นแม็กบอกด้วย
แค่แม็ก
I got supplies. I got supplies.
M4 M4 จ้า
Marked a location.
กับดักเนี่ยมันใช้กันยังไงอ่ะ อยากรู้วิธีใช้กับดัก
ไม่ทราบครับผมไม่ทราบ
กดกับดักกดยังไงวะ อย่าไปเหยียบกันล่ะ รู้วิธีใช้ละ
ดูได้ใช่ไหม
<laughs>
ตรงนี้มีคลัง
I got supplies. Supplies.
นกเขา
I got supplies.
กระสุนเขียวอะกระสุนเขียว
I got supplies. I got supplies.
ไปดอนลงข้างหน้า
Marked a location. Marked a location.
ระวังคนนะ ไปกันไหม เราปะ ระวังด้วย ระวังคนด้วย อยู่ซ้ายมือนะ
กลับไปครับ เรามีอะไรเรียกเอาเรียกกลับแล้วครับ
มีคนเอาแล้วเหรอ
ภาษากับมีอะไรอ่ะ
มีเอดเอ้ย มี AW กระบอกเดียว มีดัก AWM บอกหนึ่ง
เชี่ย
มันยิงไม่โดนได้กัน
ไม่ขออะไรมาก ไปดีกว่า คนอยู่ข้างหน้าแน่นอนอะ เนี่ย พวกมันต้องอยู่ตรงนี้อะ ตรงนี้นี่ต้องมีคนอยู่แล้ว แต่ตรงนี้อะ
ข้างหน้าเบอร์ 1 มีคนนะ
เฮ้ย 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 บอท จบ ยิงให้ยังไง โอ้โห เบอร์ 1 อะ แจ๋วมากเลยครับ
แจ๋วมาก
นั่นไง โอ้ยชิบหาย
อันนี้เบอร์สองอยู่ Vientiane เหรอ
ครับ อ้าวตายแล้ว เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเมื่อกี้เห็น airdrop อยู่นะ เนี่ย airdrop ลงมาแล้วเนี่ย เฮ้ยเห็นคนแล้วเห็นคน
มาร์คหน่อยมาร์ค
ตรงนี้เนาะตรงนี้อยู่ในบ้านตัว
Marked a location. Location.
แล้วก็ตรงนี้อีกตัว
Marked a location. Marked a location.
ตรงนี้อีกตัว
Marked a location. Marked a location.
มาเยอะ
ดีนะเราอยู่ที่วงอะ เอ้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
Marked a location. Marked a location.
เบอร์หนึ่งในบ้านแตกชาร์จได้
ไม่มันอยู่บ้านข้างหน้าเบอร์4นะระวังด้วย
โอเค
ระวังมันออกมานะจ๊ะ อ่าฮะเห็น อ่าฮะ เจ็บหนักเจ็บหนัก
เบอร์สองข้างหน้าสองข้างหน้า
มันเจ็บ
ซ้ายมืออ้อมมาแล้ว
เข้าไปเข้าไปเข้าไปวิ่งเข้าไปมันเจ็บแล้วนะหนึ่งตัว
ซ้ายมือซ้ายมือ
เออเออเออเชี่ย อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เออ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 ข้างหลัง เนี่ย กูทำอะไรไปเนี่ย เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเบอร์4ทำอะไรลงไปเนี่ย เออมันอยู่หน้าเบอร์3นั่นแหละมันอยู่เออมันอยู่หิน บ้าง
โอ้โหไม่โดน
เข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอ้ยเป็นเลือดตัวเดียวเบอร์สี่ตรงนี้
เบอร์สามอยู่ไหน mark ได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้เลย มาอยู่นอกวงอะ
mark ดิ mark ดิ
อยู่เนินข้างล่าง
Marked a location. Marked a location.
ช่วยด้วยช่วยเบอร์สามด้วย
เฮ้
<laughs> เบอร์สาม
ยนิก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  เข้าบ้านเข้าบ้านเพื่อนเข้าบ้านมันจะมา
อ่าซุปซุปซุป ซุปเหมือนซุปหน่อไม้อะ ระเบิดก็อยู่ใกล้ๆเลยนะ
ขยะอยู่ไหนได้ปะ
ตีก่อนก่อน
ขยะอยู่ไหนได้ปะ
ครับ เดี๋ยวมันกำลัง
เย้ย ไข่เอ้ยชิบหายแล้ว
เดี๋ยว
เนี่ยเรื่องมันตัวเดียว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอา <laughs>
ช่วยด้วย